สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาแล้วก็โปรโมชั่นให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องมารีวิวให้ดูนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนของ iPhone 2 รุ่นนะครับ ที่จะนำมาสรุปไว้ในคลิปนี้ ซึ่งก็จะเป็น iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone 15 Plus นะครับ ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้ว เท่ากันกับทางด้าน 15 Pro Max นะครับ ส่วน iPhone 15 ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้ว เท่ากันกับทางด้าน iPhone 14 ชอบจอใหญ่แนะนำเลือกเป็น 15 Plus นะครับ ส่วนถ้าไม่อยากจะได้เป็นเครื่องใหญ่มากนักก็แนะนำเป็น iPhone 15 ธรรมดา ต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นนี้ถ้าเทียบกับรุ่นเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 14 หรือว่า 14 Plus ค่อนข้างที่จะต่างกันพอสมควรนะครับ ด้านหน้าซึ่งหน้าจอเป็น Dynamic Island นะครับ เหมือนกับรุ่น Pro แล้วก็กล้องหลังเพิ่มความละเอียดหรือว่าความคมชัดมาเทียบเท่ากับรุ่น Pro เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าน่าสนใจทั้ง 2 รุ่นนะครับ คลิปวันนี้เรามาดูราคาล่าสุดในช่วงกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนสิงหาคมกันนะครับ ซึ่งก็ใกล้เข้ามาทุกขณะสำหรับ iPhone 16 Series นะครับ ซึ่งจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนก็คือเดือนหน้านะครับ แน่นอนว่าถ้ารุ่นใหม่เปิดตัว รุ่นเก่าก็จะมีการลดราคาทุกรุ่นยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาสรุปให้ได้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับราคาของ iPhone หลังจากที่ iPhone 16 มีการเปิดตัวหรือว่าวางขายนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 20 สิงหาคมปี 2024 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ซึ่งร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านจากทาง Apple โดยตรงนะครับ iPhone 15 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 27,990 บาท ราคานี้จะยังมีส่วนลดเพิ่มให้นะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดให้กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ส่วนลดจะอยู่ด้านล่าง เราสามารถเก็บมาใช้เป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้ วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้ทั้งหมด ในส่วนของสีมี 5 สีนะครับ ความจุมี 3 ความจุเริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วน iPhone 15 Plus นะครับ จากร้าน Apple เหมือนกันนะครับ เป็นร้าน Lastmore ถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 15 Plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 37,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 31,990 บาท มีส่วนลดแจกเพิ่มให้เช่นเดียวกันนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 3,199 บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย 0% มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับ ความจุมี 3 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบรุ่นไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ iPhone 15 ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาเหลือเพียง 28,820 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้นะครับ ในส่วนของสีน่าจะขาดเฉพาะสีเหลืองเท่านั้นสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 15 Plus นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio เหมือนกัน ซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านด้วยนะครับ แต่ว่าแนะนำให้มาสั่งผ่านออนไลน์จะได้ราคาถูกมากกว่า จากราคาปกติ 37,900 ลดราคาเหลือ 33,150 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้เหมือนกันนะครับสำหรับสีก็ขาดเฉพาะสีเหลืองเท่านั้น ความจุมี 128 แล้วก็ 512 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปดูรายละเอียด เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูกันว่าราคาในช่วงปลายเดือนนะครับ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus ลดราคาเหลือเท่าไหร่ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 15 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 18,700 นะครับ ถ้าสั่งออนไลน์ก็มีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 นะครับ ราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 17,700 บาทเท่านั้นสำหรับความจุมีให้เลือก 2 ความจุนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบ เริ่มต้นกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move S ซื้อ iPhone 15 ได้ที่ราคา 19,700 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับโปร 1499 ราคา 28,000 โปร 1199 ราคา 22,300 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือนนะครับลูกค้าใหม่ราคา 22,300 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 23,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 24,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 19,700 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 18,700 นะครับเมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาทนะครับโปร 1499 ราคา 19,800 โปร 1199 ราคา 21,300 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 22,800 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับโปร 899 ราคา 23,900 โปร 699 ราคา 24,600 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 28,900 ส่วน iPhone 15 Plus นะครับซื้อได้ที่ราคา 24,400 เมื่อเป็นลูกค้า True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ราคา 25,500 โปร 1199 ราคา 27,000 บาท ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 27,000 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 28,500 โปร 699 ราคา 29,600 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 24,400 เท่านั้น ย้ายค่ายออนไลน์นะครับราคา 23,400 บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1499 ราคา 24,500 โปร 1199 ราคา 26,000 บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 25,500 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 27,000 โปร 699 ราคา 28,100 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 33,200 บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อทั้ง iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus นะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 สำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 15 ซื้อได้ที่ราคา 18,700 สำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับย้ายค่ายลดให้ 1,000 เหลือ 17,700 มีให้เลือกทั้งหมด 3 ความจุสำหรับสีมี 5 สีนะครับ ส่วน iPhone 15 Plus ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 22,900 นะครับย้ายค่ายลดให้ 1,000 เหมือนกัน เหลือ 21,900 มีให้เลือก 3 ความจุสำหรับสีก็มี 5 สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของ AIS หรือว่าจะไปซื้อด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 15 ความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 19,700 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 5,500 บาท โปร 1499 ราคา 28,000 โปร 1199 ราคา 22,300 โปร 899 ราคา 23,800 ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ส่วน iPhone 15 Plus นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 24,400 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 5,500 บาท โปร 1499 ราคา 25,500 โปร 1199 ราคา 27,000 โปร 899 ราคา 28,500 ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ไปทำเรื่องย้ายค่าย ลดให้ 1,500 บาททุกแพ็กเกจนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรจากทางด้านค่าย dtac สำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus นะครับ ชอบรุ่นไหนสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 Plus นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ